อย่าว่าแต่ 40,000 พันเดียวก็ให้ยืมบ่ได้ เดี๋ยวก็สิมายืมงวดรถอีกแหละ แม่น อันนี้ถูกต้องเลยค่ะ ถ้าเมื่อเฮาให้เขาไปแล้วเนาะ อย่าคิดเลยว่าสิได้คืน ขนาดบางคนนะ เอาไปอะ บ่หลายก็จริง 3-4 พัน 5 ปียังบ่ได้นะ ก็มีค่ะ บางคนก็ชอบที่สิไปยืมหม่องหั้นหม่องนี้ ยืมหม่องละเล็กละน้อย หลายๆ หม่อง มันก็ได้หลาย นี่ล่ะ เขาเอิ้นว่าสันดานแก้บ่หายนะ คนเห็นแก่โตค่ะพี่น้องค่ะ อย่าลืมว่าอยู่เมืองนอกก็จริงอยู่นะ ค่าครองชีพมันสูง เป็นหยังเขาจั่งอยู่บ้านดี มีเครื่องอำนวยความสะดวก มีรถมีลี มีของใช้ของสอยอยู่ในบ้านครบครัน แม่นฝรั่งอยู่นี่สิรวยสิจนก็ใช้ของแบบเดียวกัน ในบ้านก็ บ้านคนรวยมีแบบใด บ้านคนจน บ้านคนรายได้ระดับกลางก็มีคือกันเบิด มันเป็นการเท่าเทียมกัน คือสิ่งแวดล้อมกับสภาพแวดล้อมที่เฮาอยู่เมืองนอกเนี่ย ทุกคนต้องเหมือนกัน ภาษี ถ้าเจ้ามีรายได้มากกว่า เจ้าก็เสียหลายกว่า นี่ล่ะพี่น้อง ฝากถึงคนทางเมืองไทยเด้อว่า คนอยู่เมืองนอกอะ บ่แม่นว่าสิมีเงินตลอดเวลาเด้อ ค่าใช้จ่ายหลาย จิปาถะ บิลมาคู่มื้อ เมืองไทยยังบ่มีบิลมาหยอดตู้จดหมายนะ บ่มีเมลมาทวงหนี้นะ อยู่นี่อะสิมีคู่เดือน จิปาถะเลย เพราะว่าหยัง ค่าครองชีพเขาสูง การดิ้นรนสูง การแข่งขันสูง ทุกอย่างมันต้องเป็นไปตามระบบและกฎหมายของประเทศนั้นๆ เนาะ นี่ล่ะ ทุกคนที่มาอยู่เมืองนอกน่ะ อยู่ให้ถึงสิ้นเดือนน่ะ ได้ก็ถือว่าเก่ง อยู่ถึงสิ้นเดือน บริหารจัดการเรื่องเงินถึงสิ้นเดือน มีเหลือเก็บบ้าง ส่งบ้านบ้าง ก็ถือว่าสุดยอดแล้วเด้ เพื่อนๆ ว่าบ่ เป็นกำลังใจให้ทุกคนเด้อค่ะ การยืมเงินบ่แม่นว่าสักแต่ยืมเพิ่นเด้ ต้องเข้าใจว่าเพิ่นหามาได้จั่งใด ทั่วเพิ่นสิได้มา คนอยู่นี่บางเทื่อน่ะ เฮ็ดงานปีทั้งปีนะพี่น้อง บ่มีเงินเก็บ บ่มีเงินสปา มีรอแต่เงินเกษียณ เกษียณก็เฮ็ดงานน้อย แล้วก็สิได้ส่ำใดเงินเกษียณ อยู่นี่บางคนนะ ยามกลับเมืองไทย ฮอดได้ยืมหมู่กลับ ฮอดได้เปียแชร์กลับ แล้วก็กลับมาเมืองนอกก็มาใช้หนี้งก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  ถึงเวลาอยากไปเมืองไทยก็เข้าระบบเดิม บ่ยืมก็ต้องขยัน ต้องเก็บอีหลี จั่งสิได้ไปเมืองไทย ค่าตั๋วก็แพงเด้อพี่น้อง พันต้นๆ เลยเด้ ยูโรเด้อค่ะ สู้ไปค่ะพี่น้องค่ะ เป็นกำลังใจให้สู่คนเด้อจ้า คนไทยในต่างแดน